สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ2บาทนะครับทั้งสีเงินและก็สีทองนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีเหรียญ2บาทสีเงินสีทองเหลืองนั้นนะฮะฟังรายละเอียดของคลิปนี้ให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอนี่นะครับบางเหรียญเนี่ยมีราคาสูงถึง 20,000 บาทนะครับในการรับซื้อจากเรานะครับเราจะสตาร์ทกันที่เหรียญละ 2,000 บาทนะครับมีมากรวยมากนั่นเองครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายคนนั้นนะครับทำงานเกี่ยวกับเหรียญนะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าประชาชนนะฮะตั๋วรถเมล์หรือว่านะครับผู้ที่นะครับทำมาค้าขายมีเหรียญหมุนเวียนเข้ามาเยอะๆเนี่ยมีโอกาสที่จะพบเจอนะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญ2บาทนะครับวันนี้เราจะมาเสนอกันหลายพศเลยนะครับแล้วก็ผมจะมาให้ในเรื่องของข้อมูลนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมให้กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่กันด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะนะครับไปซื้อมาเก็บสะสมนะฮะต้องการที่จะเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคตคลิปนี้ผมมีความรู้พิเศษมาให้นะครับเรามาดูข้อมูลการผลิตนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆครับในส่วนของเหรียญ2บาทสีเงินนะฮะเหรียญ2บาทสีเงินนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3พศครับมีพศดังต่อไปนี้ครับจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับปีแรกนะครับคือปี 2550 นะครับเหรียญแรกนะครับ ปี 2550 นี้นะครับตามนะฮะข้อมูลการผลิตนี่นะฮะอยู่ที่ 26,977,600 เหรียญนะครับที่นำออกมาในท้องตลาดนะครับสีเงินตอนนี้นะครับว่ากันว่านะครับในท้องตลาดนี้เริ่มหายากแล้วนะครับอาจจะมีการเรียกเก็บกลับคืนนะครับเหรียญไหนเป็นเหรียญชำรุดก็มีการหลอมทำลายนั่นเองครับมีการเปลี่ยนถ่ายจากสีเงินเป็นสีทองนะฮะก็เนื่องจากว่าสีเงินนั้นนะครับเป็นเหรียญที่นะครับทำให้พี่น้องประชาชนหรือว่านะครับพ่อค้าเนี่ยทอนผิดทอนถูกนะครับมันดูคล้ายๆกับเหรียญ1บาทนะฮะจึงทำให้หลายคนนั้นนำเมจิเนี่ยมาเขียนบอกว่าเป็นเหรียญ2บาทนะครับเขาถึงนะฮะมีการหยุดการผลิตนั่นเองครับจึงเปลี่ยนเป็นสีทองเหลืองครับในส่วนของปีถัดมานะครับปีถัดมานะฮะปีถัดมาเป็นปีอะไรนะครับ ปีถัดมาเป็นปี 2549 ครับเหรียญปี 2549 นี่นะฮะต้องบอกว่านี่ครับมีจำนวนการผลิตนี้เยอะจริงๆนะฮะสูงถึง128 ล้านเหรียญครับนะฮะปี 49 นี่ผลิตเยอะที่สุดนะครับในส่วนของนะครับเหรียญที่เป็นสีเงินครับต่อที่อีกปีหนึ่งนะครับเพื่อนๆอีกปีหนึ่งนะครับในเรื่องของเหรียญ2บาทสีเงินนี่นะฮะนะครับปี 2548 ครับปี 2548 ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการผลิตน้อยนะครับผลิตแค่ 4 ล้านเหรียญเท่านั้นเองถ้าจะเก็บสะสมก็ไม่ผิดอะไรก็เนื่องจากว่าเป็นอันดับหนึ่งในการผลิตน้อยนะครับแต่ว่านะครับในส่วนของนะฮะ3เหรียญนี้นะครับตามข้อมูลที่เรานะครับ3เหรียญ3พศนี้นะครับ ในตามข้อมูลที่เราเนี่ยนะครับได้มีการค้นหาจากเหรียญจำนวนมากแล้วก็นะครับได้ข้อมูลจากนะครับทีมงานของเรานะครับปรากฏว่า3เหรียญนี้นะครับปีที่หายากที่สุดนั้น คือปี 50 ครับปี 50 นะครับตามข้อมูลผลิต 26,977,600 เหรียญครับแต่เป็นเหรียญหายากที่สุดครับเพื่อนๆครับนะครับในส่วนของสีเงินนะฮะลองหาดีครับเพื่อนๆลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองสิครับว่าจะเป็นอย่างไรลองกำเหรียญสีเงินขึ้นมาเยอะๆจะเจอปี 50 สักกี่เหรียญครับแต่ว่ากันว่าที่เจอกันง่ายๆเลยก็คือปี 49 กับ 48 นั่นเองแต่ปี 50 นั้นว่ากันว่าหายากที่สุดนะครับในส่วนของปีพศ ถ้าใครมีจำนวนมากนะครับหลักร้อยเหรียญขึ้นไปผมประเมินราคาให้นะครับในส่วนของเหรียญปี 50 นั่นเองถ้าเกิดว่าเป็นหลอดที่ยังไม่ได้แกะนั้นจะมีราคาแพงกว่านั่นเองครับในส่วนของสีเงินนะครับอีกบางเหรียญอีกบางพศต่างๆนั้นที่เขาเล่นหากันนะครับในราคาที่จะสูงนะครับนะค่อนข้างที่จะสูงถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอสีเงินแบบนี้จำให้ดีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอสีเงินแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเหรียญของคุณนะครับไม่ใช่ปี 48 49 50 ครับ นอกเหนือจากนั้นมีราคาทั้งหมดครับนะครับถ้าเกิดว่านะครับเพื่อนๆเจอนะครับจำนะครับถ้าเป็นสีเงินแบบนี้ถ้าไม่ใช่3พศนี้มีราคาหมดครับนั่นคือเหรียญที่มีการทดลองการผลิตนะครับนำเหรียญบาทมาปั๊มใหม่นะครับปั๊มใหม่แล้วเป็นพศอย่างเช่นปี 53 54 55 56 57 นะครับไปจนถึง 60นะครับถ้าไม่ใช่3พศนี้มีราคาแพงทันทีนะครับลองดูนะครับลองค้นหาดูเหรียญ2บาทสีเงินในมือของท่านถ้าไม่ใช่ 48 49 50 เนี่ยนะครับมีราคาสูงเลยนะครับลองค้นดูครับเผื่ออยู่กับคุณนะฮะลองดูนะครับลองมาประเมินราคาได้ถ้าท่านเจอนะครับแล้วถ้าสมมติว่านะครับใครที่ มีเหรียญ2บาทสีเงิน3พศนี้อยู่ในมือครับให้เพื่อนๆสังเกตสักจุดหนึ่งเล็กๆนะครับจุดหนึ่งเล็กๆนะฮะผมสตาร์ทให้ที่ 2,000 เลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเหรียญ2บาทสีเงิน 48 49 50 นะครับอยู่ในมือของคุณนะครับให้คุณลองสังเกตดูอย่างนี้ครับเพื่อนๆสังเกตดูเหมือนกับเหรียญนี้ครับ นี่ฮะให้สังเกตดูเหมือนกับเหรียญ2บาทเหรียญนี้ครับนี่ฮะเป็นปีอะไรที่ผมนำมาเป็นตัวอย่าง คือปี 48 ครับเหรียญปี 48 นั้นผลิต 4 ล้านเหรียญครับทุกท่านครับแต่จะมีบางเหรียญเนี่ยนะครับทำให้ราคาพุ่งสูงถึง 2,000 บาทต่อเหรียญเลยขึ้นอยู่กับสภาพนะครับผ่านงานใช้ก็ได้ 1,000 ไม่ผ่านงานใช้ได้ 2,000 ต่อเหรียญนะครับสังเกตดูดีๆครับเพื่อนๆครับนี่ฮะ ถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าเหรียญของเพื่อนๆเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ สังเกตดูครับหน้ากับหลังหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้เนี่ยฮะนะครับมีก้อยกับหัวเนี่ยหันขึ้นไปเหมือนกับเหรียญกาญจนาเนี่ยนะครับเหรียญกาญจนาถ้าตรงขึ้นแบบนี้ไม่มีราคานะครับท่านลองสังเกตดูเหรียญอื่นสิครับเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมพบเจอและก็ทีมงานพบเจอจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับนะฮะจะกลับลงมาแบบนี้เห็นไหมครับนี่ฮะนะฮะจะกลับลงมาทุกเหรียญเลยนะครับทั้ง 48 49 50 กลับลงมาหมดเลยเห็นไหมครับแต่ว่าเหรียญนี้มีลักษณะพิเศษครับเพื่อนๆมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหมครับนะฮะจะตรงขึ้นไปทางเดียวกันเหรียญแบบนี้อย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับต้องบอกว่ามีราคาสูงนะฮะเหรียญลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนไปเจอนะครับที่เป็นปี50นะครับซื้อให้ 5,000 บาทต่อเหรียญครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะเหมือนเหรียญที่ผมอธิบายให้ฟังนี้นะฮะนี่ครับแบบนี้นะฮะนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเกิดขึ้นในปี50นี่นะครับ 5,000 บาทเลยนะครับเพื่อนๆถ้าสภาพใหม่ๆหน่อยนะครับซื้อให้ 5,000 บาทแต่ไม่ต่ำกว่า 2,000 นะฮะในส่วนของเหรียญ2บาทสีเงินนั่นเองครับมาต่อที่ข้อมูลของเหรียญ2บาทสีทองครับเหรียญ2บาทสีทองดูก่อนใช้นะครับเพื่อนๆบางเหรียญนั้นนะครับมีมูลค่าสูงถึง 20,000 บาทในการรับซื้อจากเรานั่นเองครับเหรียญ2บาทสีทองเหลืองแบบนี้นะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญ2บาทสีทองเหลืองที่เราพบเจอเนี่ยนะครับจะเป็นในเรื่องของตั้งแต่ปีนะครับ ปี51 52 53 54 55 56 57 58 59 60ครับที่เราเจอเหรียญ2บาทสีทองเหลืองแบบนี้ใช่ไหมครับนะครับเหรียญ2บาทสีทองเหลืองแบบนี้อยู่ในมือครับเพื่อนๆครับเหรียญ2บาทสีทองเหลืองเนี่ยบางเหรียญบางปีพศเนี่ยราคาสูงถึง 20,000 บาทครับถ้าท่านหาเจอนะครับลองดูนิดนึงครับถ้าเกิดว่าเหรียญ2บาทนะครับที่เป็นทองเหลืองนะฮะจำให้ดีนะครับเหรียญ2บาทที่เป็นทองเหลืองในมือของคุณนะครับแล้วเกิดเป็นปี 2550 ครับเหรียญนี้ครับ เพราะว่าปี 2550 เป็นการเปลี่ยนถ่ายนะฮะเปลี่ยนถ่ายนะครับมาเป็นปี 51 นะครับว่ากันว่ามีการทดลองนะฮะเป็นเหรียญตัวอย่างออกมานะครับปี 50 เนื้อทองเหลืองแต่จึงกลับกลายมาเปลี่ยนเป็นนะครับปี 51 ทองเหลืองนั่นเองครับถ้าใครพบเจอนะครับทองเหลืองแบบนี้นะฮะในปี 50 นะครับรับซื้อในราคา 20,000 บาทต่อเหรียญครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพสวยๆนะครับใครที่พบเจอเหรียญที่คุยกันในคลิปนี้ก็สามารถนำมาขายให้เราได้เลยนะครับที่ช่องทางติดต่อของเราที่นี่ครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับมีทั้ง QR code แล้วก็ ID ให้ใครมีเหรียญคุด5บาทแบบนี้นะครับเราก็รับกันแบบไม่อั้นนะครับเพื่อนๆนะครับในส่วนของเหรียญคุด5บาทแบบนี้ยินดีรับซื้อแบบไม่อั้นนะครับแล้วก็เหรียญอย่างนี้นะฮะเหรียญนะครับ1บาทปี 2500 อย่างนี้นะครับรับกันแบบไม่อั้นขอให้มีเยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆมีเยอะๆนะครับแล้วนำมาขายให้เราได้เลยนะครับในส่วนของเหรียญแบบนี้นะครับแล้วใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับสังเกตดูนิดนึงนะฮะเหรียญ50 สตางค์นะครับถ้าเกิดว่านะครับเหรียญของคุณนะครับเลข5กับเลข0จอดกันแบบนี้นะฮะจดกันแบบนี้ติดกันแบบนี้ 2493 นะครับมีราคารับซื้อจากเรานะครับเพื่อนๆนะครับช่องทางติดต่อขึ้นอยู่หน้าจอนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางเลยนะครับติดต่อได้แน่นอนส่งภาพมาประเมินราคาถ้าคุณมีบาทที่เรารับซื้อได้รับเงินสดจากเราแน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel นะครับเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข้อมูลการรับซื้อและก็ตลาดนักสะสมนั้นกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ใครต้องการสมัครสมาชิกก็นะครับกดเข้าไปหน้าช่องและกรอก กดคำว่าสมัครและกรอกรายละเอียด2ขั้นตอนง่ายๆก็กลายเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับจะซื้อกับเราเราก็ขายให้จะขายผมก็รับซื้อจากสมาชิกส่วนไม่ใช่สมาชิกก็ไม่ต้องกังวลใจครับส่งภาพประเมินราคาได้อย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ